ข้างนอกพี่ข้างนอกพี่บล็อกให้อยู่
สวยกี้
มามีตัวชิล
เดี๋ยว
แล้วกันเพลินจัด
เพื่อนกันไปไหนวะ
เดี๋ยวแล้วกันเพลินจัด
เพื่อนกันไปไหนวะ ผมไม่ได้ปืนกูเห็นแล้ว
ไปครับ
เอาละเอาละ
มีตัวหนึ่งกันก็อยู่อยู่บนหัวเราตัวนึง
เฮ้ย
เออสวย
คนละที่นะ เอ้ยยี่สิบตัวเดียวครับหมดละหมดละแล้วสิบสี่สามตัวครับ เขาลุกมาตัวนึง
เข้ามานะ
โอ้เหลือตัวเดียวเฮีย วิ่งชาร์จ โอ้ยเฮียแม่งล็อกตัวหนึ่งวิ่งชาร์จสองตัวล็อกบ้านตัวหนึ่ง ข้างนอกพี่ข้างนอกพี่บล็อกให้อยู่
สวยกี้
โอ้ยเฮีย
เอาไปหนึ่งบี
เขาเขาเขาเดินหลังเล่นอีกนะลองนะ
น้องอีก
บีคนละตัวนะตัวตัวตัวเดียว
ห่าง
เหลืออีกแค่ตัวเดียวตรงหน้ากูอ่ะ
บีบีร้อยหนึ่งบีกำลังวิ่งไป
ซ้ำหนูเลย
มีสามสาม
เฮ้ยพี่ฝั่งกราฟมีคนขับฮอนะ
ครับ
โอเค
เราเคลมได้หมดปะเราเคลมได้หมดปะ
น่าจะได้หมดนะ
เหลือตัวเดียวแล้วเหรอปะ
เหลือยังไง
ซ้ายมือกูซ้ายมือกู
อ่านี่ละนี่ละ
ขับหนี
เขาขี้ออกปะ
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้รถมาไอ้เน่เน่มามีตัวชิดเรา เชี่ยน้องเกิด เดี๋ยวแล้วกันเพลินจัด
เพื่อนกันไปไหนวะ
ไปเลย
ไอ้ใต้เนิน
สองตัวนะน้อง
มามาสองมาสอง
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอาชั่นไป
ออปชั่นวะ
เนี่ยเนี่ย
พี่เจ็บมากพี่มาสองเจ็บมาก
ปล่อยรอบปล่อย เล่นก่อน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 
กูชุบนะกูชุบไปนะ
ไม่ได้มอง
พี่พี่มองมาสองให้อยู่ไม่เป็นไรพี่พี่เลยให้พี่เลยให้
เพื่อนมันนะเพื่อนมันนะตรงมาสอง
เออ
สโมกต่อมาทางพี่อ่ะ วิ่งมาเนินแล้ววิ่งมาเนินแล้วนะ
เออแล้วใช่ปะ
มาหนึ่งแล้วใช่ใช่
เห็นแล้วเห็นไปแล้ว
ชิดชิดไม่
เดี๋ยวพี่คอยดูหลังให้เดี๋ยวพี่คอยดูหลังให้ดูข้างหน้าพี่หน่อย
เขาเดินไปตรงที่
หมดหมดกี้หมด
หมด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 
หมดแล้ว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 
ฟังฟังกี้นะเราต้องขับรถไปกราฟอย่างงี้โอเคปะ ขึ้นไปพี่สองตัวนะ
ตัวนึง
อีกตัวหนึ่งบนหัวพี่
โอ้
เหี้ยขวาล่าง
ไม่ได้เปล่า
ตาม
เป็นคุณภาพกันเหรอวะ
ใช่คนละเอานะ
ตัวติด
น้องหนึ่งครับ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
สวย
เจ็บเจ็บเจ็บ
น้องสองครับพี่
ร้อยน้องสองแล้วน้องสองแล้ว
โอเค งาน
ปั๊มครับพี่ปั๊มเลย
ต้องรถน็อกเหรอ ต้นไม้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 
เจ็บครับเคไม้ได้ครับเคไม้ได้ครับผม
ต้นไม้มาสอง
เอาเอาก่อนได้นะค่อยๆเล่นไป
เออ
ปั๊มมาตัวหนึ่งครับ
ลูกไปเติมไปนะพี่
พี่จะฉีกซ้ายนะครับ
น้อยน้อยตัวท้าย
เฮ้ยตัวท้ายตัวท้ายแล้วไปเลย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 
สวยเออ
พี่รอพี่นะพี่ออปชั่นเอ้ย โอ้ยกูเหรอไอ้เหี้ยรถหลังรถหลังรถ
รถรถมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง มามาออปชั่นกี่รออยู่
ฉีกดิฉีกดิ
โอเคไหมโอเคไหม โอ้แบบเจ็บเลย
เน็ตได้นะกี้
ออปชั่นนะเนตนะ
ไม่มีอ่ะ
มันเจ็บอยู่อ่ะ
พี่เนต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 
ยิงรถระเบิดแล้ว ตายทั้งหมดหมด
สวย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 
สวย
ฝากเรียนนะ
อ่าพี่เลี้ยง
หลังโลกกี้
หน้าพี่ตัวหนึ่ง
โอ
เยี่ยม้ ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวฟูตัวเนี้ย
เดอะฟูเออ
ที่สามตัว
เฮ้ย โอ้ทำมิ่งกำเหนียวดีสองตัวเล้าตัวหนึ่งโกดังตัวหนึ่ง โกดังอยู่ข้างนอกนะ เล้าหน้าพี่เลยเล้ากลาง กลางออปชั่น เอ็น ที พี่ เอ็น ที พี่พลาดว่ะแบบนี้ ป่ะเอายิงยิงกันหน่อยยิงกันหน่อย
พี่ออกไปข้างนอกตัวหนึ่ง สวย
เออชั้นบนอีกหนึ่งตัวรอรอรอรีโหลด
รอรออยู่กี้รออยู่
รอได้จังไง
ห้องซ้ายปะกี้
ใช่ใช่
ห้องลึกห้องลึกห้องลึกเลย
เดี๋ยวกูขึ้นได้ปืนกล
เล่นเลยกี้ไม่ต้องรีบ
ลองขึ้นหลังด้วยเฮีย
บันไดมาแล้วกี้
ตัวสองตัว
โอ้
เอาตัวหนึ่ง
เลยตัวเลยตัว
แม่งเหี้ยเอ้ยกู
โอ้โห
โอ้
เย็ดแม่